Sean Baker และอโนราผลงานของเขากลายเป็นความเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในวงการภาพยนตร์ หลังจากที่ได้รับรางวัลปาล์มทองคำที่เทศกาลภาพยนตร์คานส์โดยภาพยนตร์คอมเมดี้เรื่องนี้ได้คว้ารางวัลออสการ์ถึง 5 สาขาได้แก่ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม การตัดต่อยอดเยี่ยม และนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมสำหรับไมกี้เมดิสัน ส่วนตัวของ Sean Baker เองค่ะ ได้รับรางวัลใน 4 สาขาแรก ซึ่งถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับวงการภาพยนตร์อิสระของอเมริกาสำหรับ Sean Baker การสร้างภาพยนตร์อิสระไม่ใช่แค่การทำงานศิลปะ แต่เป็นพันธกิจที่จะให้เสียงกับคนที่ถูกมองข้ามในสังคมอเมริกัน โดยเขามักจะนำเสนอชีวิตของกลุ่มคนที่ถูกสังคมทอดทิ้งเช่น ผู้ที่ทำงานในวงการหนังโป๊หรือเด็กยากจนที่อาศัยอยู่ใกล้กับดิสนีย์เวิลด์ในภาพยนตร์ The Florida Project ซึ่งเบเกอร์มักจะถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยเทคนิคที่ไม่ธรรมดา เช่นการถ่ายทำด้วย iPhone ใน Tangerine หรือการใช้ฟิล์ม 35 มิลลิเมตรใน The Florida Project นอกจากนี้ Red Rocket ภาพยนตร์เรื่องนี้ของเขายังทำให้เกิดความตื่นเต้นในเทศกาลภาพยนตร์คานส์เมื่อปี 2022 โดยเน้นไปที่เรื่องราวของนักแสดงหนังโป๊ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตส่วนตัว เขามักจะสร้างภาพยนตร์ที่ยกย่องความสุขในการมีเพศสัมพันธ์ ในขณะเดียวกันก็ไม่ละเลยการสะท้อนสภาพความเป็นจริงของชีวิตคนทำงานทางเพศ โดยหลังจากได้รับปาล์มทองคำเขาบอกว่าเขาจะยังคงเป็นอิเล็กตรอนอิสระ และใช้ความสำเร็จของเขาเพื่อเพิ่มเสรีภาพในการทำงานมากขึ้นค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN